มื้อนี้เฮาก็มาเปลี่ยนหลอดไฟครับ ไฟบ่แจ้ง อันตรายครับ แล่นยามคืน อันนี้เป็นขั้ว H4 อยู่ครับ แต่ว่าผุแล้ว ข้างในแสงสะท้อนบ่มีแล้วนะครับ อันนี้หลอดนี่แจ้งอยู่ครับ เป็น H4 ขั้ว H4 ครับ เนี่ย เพิ่นว่า ของแรง ของแรงครับ H4 100/90 ครับ มาเปลี่ยนเบิ่ง รายละเอียด ซื้อมาจากลาซาด้านะครับ คู่ละน่าจะ 300 กว่าบาท อันนี้ก็หลอดละ 150 ครับ เป็นโคม โคมใหม่ เปลี่ยนใหม่ครับ มันบ่แจ้ง แต่ว่าไฟสูงแจ้งครับ แต่ว่าไฟต่ำบ่แจ้งครับ 115 นี่ครับ โอ้ย มันใส ของใหม่มันก็สิใส ใสปิ๊ง รอเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ถอดหน้ากากครับ ถอดหน้ากาก ถอดไฟเลี้ยวออก ขั้ว นี่ล่ะ หลอดเก่าครับ ดำ ดำครับ ดำ แต่มันติดอยู่ครับ แต่มันดำ อันนี้ถ้าเป็นขั้วนะครับ ถ้าเป็นหลอดเดิมคือหลอดนี้ อันนี้หลอดเดิมที่เปลี่ยนไส้บ่ได้ครับ ก็สิบ่แจ้งปานอันนี้เนาะ แต่ว่ายามเปลี่ยนได้สลับขั้ว อันนี้โทรถามอ้ายครับ อ้ายมันเป็นช่างไฟ ขั้วนี้ไฟต่ำ ขั้วนี้ไฟสูง อันนี้ก็เป็นลบ ลองเบิ่ง นี่ครับ เก่าน้ำเข้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล่นยามคืน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก ผู้ใดไฟบ่แจ้งครับ ลองเบิ่งครับ ไฟเหลืองๆ ครับ เปลี่ยนเบิ่ง แต่ก่อนของผมก็บ่แจ้งครับ ยามคืนเห็นแบบ แฮ่งติดฟิล์มครับ แฮ่งแล้วเลยครับ ส่ำปิดไฟแล่น นี่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่สามหลอดครับ แต่ว่าหลอดนี่มันเข้า น้ำเข้าครับ บ่แจ้งก็เลยถือโอกาสครับ เปลี่ยนคู่หนึ่งเลย หลอดไฟต่ำ แต่มาเบิ่งผลงาน